ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษา ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็มีผลบังคับใช้ ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะครับ ก็คือประกาศตั้งประกาศในราชกิจจานุเบกษา ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ก็มีผลบังคับใช้วันถัดจากวันประกาศ ก็คือ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป
ในข้อที่ห้าเนี่ยเขาให้ยกเลิกความในวรรคสองของข้อสิบเก้าของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และก็ให้ใช้ความต่อไปนี้แทน ก็คือเป็นเรื่องของกรณีที่ในการประชุมสภาเนี่ย ถ้าไม่มีเลขานุการสภาหรือว่ามี แต่ว่าไม่อยู่หรือว่าอยู่แต่ว่าไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เนี่ย หรือไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ก็ให้สภาท้องถิ่นเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือพนักงานหรือข้าราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งนั้นเนี่ยคนหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการสภาท้องถิ่นเฉพาะในการประชุมคราวนั้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า เลขานุการสภาไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ให้เลือก สมาชิกสภาหรือพนักงานหรือข้าราชการของท้องถิ่นนั้นเนี่ยเป็นหน้าปฏิบัติหน้าที่เป็นเลขาเฉพาะในการประชุมในคราวนั้นก็ได้